ค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้นะคะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรก็ออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดๆ แต่พี่น้องคะ มื้อวานที่ผ่านมาค่ะ อ๊ะอายได้ออกมาโพสต์แคปชั่นนี้ แล้วกลายเป็นกระแส กลายเป็นประเด็นพี่น้อง หลายคนก็เข้าใจอยู่ดอก แต่มีบางคนที่ไม่เข้าใจกับการที่น้องออกมาโพสต์แคปชั่นนี้นะคะ อีหล่าน้อยได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าจีบได้ไหมคะ แพรวา กาฬสินธุ์ของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อีหล่าได้ออกมาโพสต์แบบนี้ แล้วที่ว่ากลายเป็นประเด็นพี่น้อง ได้มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ออกมานะคะ บอกน้องอ๊ะอาย สกุณาพรบอกว่า น้องอ๊ะอายหนูยังเด็กนะ เบาได้เบานะ หวังดีค่ะนะคะ แล้วน้องอ๊ะอายบ่นิ่งเฉยพี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์ที่บ่เข้าใจนะคะ น้องก็ออกมาอธิบายกับท่านนี้นะคะ บอกว่า แม่อย่าอินค่ะ หนูทำคอนเทนต์ ว่าซั่น แม่อย่าอินค่ะ คอนเทนต์ อีหล่าว่าแบบนี้พี่น้องคะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องที่อีหล่าออกมาตอบกลับนะคะ มีเยอะแยะมากมายสำหรับคอมเมนต์ แต่น้องอ๊ะอายออกมาตอบกลับแค่สองคอมเมนต์ เพราะว่าคงจะอธิบายให้ฟังนั่นแหละพี่น้องคะ ว่าคนใดที่เข้าใจแล้วน้องก็บ่ออกมาอธิบาย แต่มีสองคอมเมนต์ที่น้องออกมาตอบกลับนะคะ อ๊ะอายชอบแต่คนสวยนะลูก คงต้องการสวยเหมือนพี่ หนูก็สวยในแบบของหนู แม่รักในแบบที่หนูสวยค่ะลูก เป็นผู้สาวก็ชอบของสวยแบบ แม่ก็ชอบคนดูสวยเหมือนลูกเลย ไม่ต้องเหมือนที่เขาเป็นก็ชอบได้จริงไหมคะแม่แม่ ไม่มีดีกว่าลูก ไม่ว่าผู้สาวผู้ชาย ก็ทำให้เราเจ็บเหมือนกัน รักพ่อนกให้มากดีกว่าลูก พ่อนกมีแต่ให้ลูก เชื่อแม่ รักคนที่เขารักลูกก็คือย่านุกับพ่อนก ค่ะ พี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ที่สองที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรออกมาตอบกลับนะคะ แล้วอีหล่าตอบกลับแบบใดมาฟังพี่น้อง อ๊ะอายตอบกลับแบบนี้ค่ะ นี่คือความคิดของเด็กอายุ 12 ขวบนะคะ ออกมาตอบกลับบอกว่า แม่เบิ่งก่อนค่ะว่าหนูมักเพิ่น หนูปลื้มเพิ่นในแบบแม่ครู ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้สำหรับคอมเมนต์นี้อีหล่าออกมาตอบกลับแบบนี้ สรุปพี่น้องคะ ที่คอมเมนต์กลายเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือ อีหล่าน้อยออกมาคอมเมนต์บอกว่าจีบได้ไหมคะ แล้วก็แท็กไปถึงย่าแพรวา กาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นนางเอกของ ซึ่งเป็นนางเอกของระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องคะ อีหล่ามักชื่นชมเพิ่นในแบบแม่ครู แล้วหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนก็เข้าใจพี่น้อง บางคนบ่เข้าใจ คนใดเข้าใจก็ถือว่าอีหล่าอ๊ะอาย สกุณาพรคือทำคอนเทนต์สมัยนี้พี่น้องคะ โลกโซเชียลมันแรงค่ะ แล้วอีหล่าน้อยก็ออกมาทำคอนเทนต์ทุกเช้า ทุกมื้อ อีหล่าสิออกมาโพสต์ สำหรับตัวยายสิทธิ์เองแล้วคือเข้าไปดูทุกวัน ออกมาเฮ็ดข่าวทุกเช้า สำหรับคอมเมนต์หรือว่าสำหรับแคปชั่นเด็ดๆ ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ยายสิทธิ์ยอมรับในความสามารถความเก่งของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่น้องมีความคิดความอ่าน บางเทื่อน้องก็เฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้เป็นคอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักพี่น้อง อย่าไปคิดอีหยังหลายนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวของพ่อจ๋าพงศกร ที่เพิ่นเป็นพ่อเพิ่นดูแลว่า อันใดควรบ่ควร แล้วน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า น้องโพสต์แคปชั่นแต่ละโพสต์ เป็นแคปชั่นที่สร้างสรรค์ เป็นแคปชั่นที่น่ารัก มองในรูปแบบของเด็กน้อย อย่าไปมองในรูปแบบที่น้องเป็นสาวพี่น้อง เพราะว่าอีหล่าเนี่ยอยู่ในความดูแลของพ่อจ๋า อยู่ในความดูแลของย่านุ บ่ต้องไปเดือดร้อนแทนเพิ่นพี่น้อง บ่ต้องไปตัดสินแทนเพิ่น ทุกสิ่งอย่างเป็นคอนเทนต์ ทุกสิ่งอย่างเพิ่นดูแลของเพิ่นอยู่ บ่ต้องซีเรียสพี่น้องคะ เฮาอยู่ในส่วนที่เป็นแฟนคลับ FC นะคะ เป็นคนที่เสพความสุขจากศิลปิน เฮาบ่ต้องไปจัดการหรือว่าไปบริหารชีวิตของเพิ่นนะคะ แล้วน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ยังบอกว่าหนูชอบย่าแพรค่ะนะคะ หนูชอบย่าแพร น้องก็เอิ้นว่าย่าแพรค่ะ แม่รู้หนูเป็นเด็ก แม่ขอบอก ไม่มีใครจะรักหนูจริงเหมือนพ่อนกกับย่านุ เชื่อแม่จำไว้นะคะ ไม่ว่าคนที่รักเรา หวังดีกับเรา มีพ่อนกกับย่านุไม่ต้องคิดมาก คนที่ว่าเราขอแค่พ่อนกย่านุเข้าใจเราก็พอ โลกนี้ก็สวยงามแล้วลูก แม่รักหนูนะคนเก่งนะคะ สำหรับคอนเทนต์พี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์ อย่างท่านนี้ก็บอกเบาได้เบาลูก แม่ตกใจ เนี่ย แม่นเพิ่นโพสต์แบบนี้ แต่เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นหยอกหลานพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มีรูปอีโมจิหัวเราะ เนี่ยก็คือการที่เข้าใจว่าน้องโพสต์อีหยังค่ะพี่น้องคะ เรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้พี่น้อง สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ FC ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ให้เข้าใจ ให้มั่นใจในโตพ่อจ๋าพงศกร คนที่เพิ่นเป็นพ่อ คนที่เพิ่นดูแลนะคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่น 100% ว่าเพิ่นดูแล อันใดควร อันใดบ่ควร เพิ่นรู้พี่น้องคะ แล้วนี่นะคะ อยากให้แฟนคลับ FC ที่เจ้าของถือว่าเจ้าของเป็นแฟนคลับของอีหล่า น้องยังเด็ก อย่าจะไปคิดแบบที่แบบ อยากให้น้องเป็นในความคิดเหมือนความคิดตัวเองน่ะ อย่าไปคิด บางเทื่อเฮาก็คิดในสิ่งที่น้องบ่คิด แต่เราคิดไปแล้วน่ะ พี่น้อง ฝากนะคะ คนที่เป็นแฟนคลับ FC ของน้องอ๊ะอาย บ่ต้องห่วงในตัวน้อง เพราะว่าน้องมีคนดูแลที่ดี เฮาฮักก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง บางเทื่อความฮักของเฮาอาจสิเป็นภัยกับน้องก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นความรักจากแฟนคลับ FC คนที่หวังดีจริงๆ เนี่ย สิเป็นความฮัก ความไว้วางใจ ความห่วงหา และเป็นความฮักที่บริสุทธิ์พี่น้อง สิบ่มีความคิดอีหยังแฝงในความคิดของเฮาเลย อันนั้นคือเป็นแฟนคลับ FC ที่ดีนะคะ จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้ขอให้จบลงด้วยดีนะคะ อย่าสะคิดอีหยังเกินเลยไป อย่าสะคิดอีหยังเกินเลยไปกว่านั้นค่ะ เชื่อมั่นในความว่ามีพ่อ มีย่านุ มีย่าแตง มีหลายๆ คนในองค์กรที่เพิ่นดูแลอีหล่าอย่างดีพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากแฟนคลับ FC ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ